เคารพตัวเองให้มาก เพราะถ้าคุณเคารพตัวเองต่ำ คุณจะกลายเป็นคนอีโก้สูง คุณจะกลายเป็นคนขี้กลัว คุณเคารพตัวเองต่ำ นึกถึงคนที่เติมเหรียญน่ะ ถ้าเรามีเหรียญน้อย เราจะทำไม เงินน้อยเราจะทำไม งก คือพวกขี้กลัวค่ะ พวกขี้กลัวจะหวงเหรียญ หวงตัวเอง ไม่เอาเดี๋ยวทำผิด ไม่เอาเดี๋ยวทำผิด ให้ให้ทำอะไร ไม่เอา ไม่เอา คำถามคือ คุณเป็นใคร ที่คุณจะผิดไม่ได้ คุณเป็นใคร ถูกป่ะคะ พระพุทธเจ้ายังเคยลองผิดมาแล้วเลย เพราะคุณหวงตัวเองไง คนที่ขี้กลัวอีโก้สูงมากนะ คนต้องไม่เห็นความผิดของกู กูต้องถูกเสมอ ให้รู้ไว้เลยนะ พวกขี้กลัวคิดแบบนี้ในจิตใต้สำนึก สมองไม่ได้คิดนะ สมองบอกเปล่าไม่ได้คิดแบบนั้น แค่กลัว ก็กลัวเพราะคนกลัวคนอื่นมาตัดสินคุณไง แปลว่าคุณต้องดูดีตลอดเวลาไง นั่นแหละอีโก้ชัดๆ ฉะนั้นวันนี้ครูอยากให้พวกเราค่ะ หันไปหาเพื่อนนะ แล้วให้เราดึงคุณสมบัติดีของตัวเอง ข้อดีของคุณตอนที่คุณอยู่กับคนที่เขาลำบากกว่าคุณ เวลาคุณเห็นคนลำบากกว่าคุณ เห็นคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าคุณ คุณเป็นคนแบบไหน ลักษณะที่ดีของคุณตอนที่คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เช่นอะไรบ้าง ตอนที่คุณเคยมีอุปสรรคในชีวิต คุณผ่านมันมาได้ยังไง ลักษณะที่ดีของคุณที่ในนำมาซึ่งความภาคภูมิใจในชีวิต เช่น คุณได้รับเงินเดือนเดือนแรก คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ก็ทำงานได้เงินเป็นเรื่องปกติ ลองมองย้อนกลับไปซิว่า มันมีเด็กมากมายที่นอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็ไม่ออกไปทำอะไร แต่คุณเลือกรับผิดชอบตัวเอง ทุกความภูมิใจที่คุณเคยทำมา มันมาจากเนื้อแท้อะไรของ